ปัจจัยที่มีผลต่อกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะ อย่างแรกก็คือความเข้มของแสง ความเข้มของแสงมีผลต่อการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืช อันนี้เราจะเทียบระหว่างความเข้มของแสงกับอัตราการตรึงคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ จะเห็นได้ว่า ถ้าความเข้มของแสงเพิ่มมากขึ้น อัตราการตรึงคาร์บอนไดออกไซด์ก็เพิ่มมากขึ้น แต่นักเรียนสังเกตนะคะ ตำแหน่งด้านล่างก็คือบริเวณนี้จะเห็นว่า มะม่วง ข้าว อ้อย การตรึงคาร์บอนไดออกไซด์นั้นติดลบ นะคะ เกิดจากต้นพืชไม่ได้เจอแสงนะคะ ไม่ได้รับแสง จึงทำให้การตรึงคาร์บอนไดออกไซด์นั้นเกิดขึ้นน้อย แต่เกิดขึ้นจาก การตรึงคาร์บอนไดออกไซด์จากการหายใจของพืชนะคะ แต่เมื่อความเข้มของแสงเพิ่มขึ้น อัตราการตรึงคาร์บอนไดออกไซด์ก็จะเพิ่มขึ้นนะคะ แต่ตำแหน่งที่ ตัดกับแกน x นะคะ ตำแหน่งที่ตัดกับแกน x นะคะ ของมะม่วง ข้าว แล้วก็อ้อยเนี่ย ตำแหน่งนี้นะคะ ตำแหน่งที่ จุดที่ตัดกับแกน x ที่ทำให้อัตราการตรึงคาร์บอนไดออกไซด์เท่ากับ0นะคะ ตำแหน่งนี้เรียกว่า light compensation point และเมื่อความเข้มของแสงเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ นะคะ เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ อัตราการตรึงคาร์บอนไดออกไซด์ก็จะเพิ่มขึ้น แต่ อย่างเช่นมะม่วง นะคะ ที่ความเข้มของแสง 500 1,000 1,500 อัตราการตรึงคาร์บอนไดออกไซด์เท่าเดิม นะคะ เราจะเรียกตำแหน่งที่มีความเข้มของแสง นะคะ เริ่มเท่าเดิมของพืชเนี่ย เรียกว่าจุดอิ่มตัวของแสง นะคะ มีจุดที่อัตราการตรึงคาร์บอนไดออกไซด์เท่ากับ0แล้วก็มีจุดที่ อัตราการตรึงคาร์บอนไดออกไซด์เท่าเดิมนะคะ อันนี้คือความเข้มของแสงต่อมาความเข้มของแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ ในการตรึงคาร์บอนไดออกไซด์นะคะของ อ้อยกับข้าว มาดูความเข้มของคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศ นะคะ มีติดลบเหมือนกัน ติดลบได้เหมือนกัน ก็แสดงว่าในอากาศ นะคะ ในกระบวนการ ตรึงคาร์บอนไดออกไซด์นั้นไม่ได้ใช้จากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะ แต่ใช้จากการหายใจ นะคะ จากการหายใจของพืชนะคะ เมื่อ นะคะอัตราการตรึงคาร์บอนไดออกไซด์ของพืช ในช่วงที่ใช้คาร์บอนไดออกไซด์จากการหายใจ นะคะ ก็จะมีช่วงที่ติดลบ แต่พอความเข้มของคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อัตราการตรึงคาร์บอนไดออกไซด์ก็จะเพิ่มขึ้น แต่จะมีจุดที่ ตัดกับแกน x นะคะ ก็คือจุดนี้ อัตราการตรึงคาร์บอนไดออกไซด์เท่ากับ 0 เช่นเดียวกันกับความเข้มของแสงเมื่อกี้ นะคะ อัตราการตรึงคาร์บอนไดออกไซด์เท่ากับ 0 เราจะเรียกตำแหน่งนี้ว่าคาร์บอนไดออกไซด์ compensation point นะคะ ในกรณี เหมือนกันนะคะเหมือนกันกับแสงนะคะ จุดที่ความเข้มของคาร์บอนไดออกไซด์เพิ่มขึ้น มากๆ แล้วทำให้อัตราการตรึงคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยเท่าเดิมนะคะ อย่างเช่นในอ้อยที่ 600 เนี่ยนะคะ ก็จะ มีอัตราการตรึงคาร์บอนไดออกไซด์ที่เริ่มที่จะเท่าเดิมแล้วนะคะ ตำแหน่งนี้เราก็จะเรียกว่าจุดอิ่มตัวของคาร์บอนไดออกไซด์ มี 2 จุดเหมือนกันนะคะ จุดที่อัตราการตรึงคาร์บอนไดออกไซด์ เท่ากับ 0 นะคะ แล้วก็จุดที่ อัตราการตรึงคาร์บอนไดออกไซด์เท่าเดิม ค่ะ ปัจจัยต่อมาก็คืออุณหภูมิ พืชจะสังเคราะห์ด้วยแสงได้ในอุณหภูมิที่ เหมาะสม แต่ถ้าอุณหภูมิที่สูงเกินไป อัตราการตรึงคาร์บอนไดออกไซด์ก็จะลดลงเรื่อยๆนะคะ ปัจจัยต่อมาอายุของใบพืช อันนี้ก็มีผลนะคะ ถ้าใบอ่อนเกินไป คลอโรฟิลก็จะน้อยเพราะว่าสร้างคลอโรฟิลได้ยังไม่เต็มที่อัตราการ สร้าง อัตราการ สังเคราะห์ด้วยแสงนะคะก็จะได้ไม่เต็มที่เช่นเดียวกัน แต่ถ้าใบแก่เกินไป คลอโรฟิลก็น้อย สารที่ขึ้นมาแทนที่ก็คือเคโรทีน เคโรทีนอยด์นะคะ กลุ่มสารพวกนี้ก็จะทำหน้าที่ในการสังเคราะห์แสงได้ไม่ดี ดังนั้นอายุของใบพืชก็มีผลนะคะต่อกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง ปริมาณของน้ำในดินนะคะ ถ้าน้ำในดินน้อย ปากใบของพืชก็จะปิด ดังนั้นก็จะทำให้การสังเคราะห์ด้วยแสงลดลงด้วยเช่นกันนะคะ และปัจจัยสุดท้ายก็คือธาตุอาหารในดิน ธาตุอาหารในดินบางชนิดนะคะ มีผลต่อกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง อย่างเช่นแมกนีเซียม ไนโตรเจน ที่เป็นธาตุอาหารนะที่เป็นองค์ประกอบของคลอโรฟิลล์นะคะ แล้วก็ธาตุเหล็กที่จำเป็นต่อการสร้างคลอโรฟิลล์นะคะ ถ้าเกิดว่าพืชขาดธาตุเหล่านี้ก็จะทำให้มีอาการใบเหลือง ซึ่งจะส่งผลโดยตรงต่อการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็น กระบวนการสร้างอาหารนะหรือการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในบทถัดไปก็คือ สารควบคุมการเจริญเติบโตของพืชนะคะ